วุบ โอ้ เข้า3นิ้วออก2นิ้วครึ่ง ไปตามน้ำนะครับท่อ PE ไปแล้ว
400 เมตร
400เมตรนะครับเต็มแล้วแดดแรงแล้วโอ
เต็มแล้ว
้ ตีนเขาชัดๆ ตีนเขาชัดๆเลยเนี่ย ฮะ แล้วขึ้นไปทางไหนอ่ะ อ๋อ เนี่ยบรรยากาศดีมากครับ หุบเขาเลยครับ นี่ครับ
เข้าไปเหรอ
ได้รถเข้าไปก็ได้
วันนี้ครับบุกมาถึง
เข้าไปแต่
ติดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรถไถ
ภูเขานะครับ เขตอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ไปก็ได้มั้งผัวมันไม่ตกแล้วนะ
ฮะ
ชาลีนี่นะครับ
มอไซค์ถอนเอา
เอา
เอามอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
ปั๊ม 3นิ้ว
โทโบนี่ปั๊มโทโบ
เทอร์โบเปลี่ยนใบพัดไหม
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเหรอ
ลูกครึ่งมิซู
โอ้ลูกครึ่งมิตซู ใบพัดเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันของอาโน่ไหมเหรอ
ฮะ
ของอาโน่แต่ว่าเราเปลี่ยนใบพัดใหม่ให้มันใหญ่
ทีนี้ก็จะเป็นสวน
อ๋อ
เมื่อกี้พี่ว่าไงนะสวนทุเรียน
ทุเรียนกับเงาะนี่อยู่ข้างล่างนี่ไง
สวนเงาะ ไหนพาชมมาเนี่ย
นี่ดูเลย
โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยฮะ ผมยังแยกไม่ออกเลยต้นทุเรียนต้นเงาะเป็นไงเนี่ย
เหรอ
ต้นเนี่ยคือต้นอะไรเนี่ย
นี่
<laughs>
มันต้นอะไรที่เขาไปทำขนมตาลไปอ่ะนี่ทุเรียนเห็นไหม
อ๋อไม่เกี่ยว อ๋อนี่ทุเรียน
ที่น้ำตรงน้ำตาลนู่นเงาะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมที่มีลูกนู่นสีแดงนู่น
อ๋อแล้วมันหน้าตาคล้ายๆกันวะ
ก็คล้ายๆกันนู่น
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับโอ้บรรยากาศดีมากครับลงเนินนะครับโอ้โหสุดยอดมาก มีกล้วยด้วยกล้วยอะไรวะเนี่ยกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่ปลูกแซมกับทุเรียนไง
โอ้โห โคตรจะสูงเลยสูงยืดขึ้นมานะครับหุบเขานะครับโอ้สวยแล้วบรรยากาศเลย โอ้โห มองคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์เลย <laughs> นี่ยังเคยไป
เดี๋ยวไปดูอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำใช่ไหม
เมียเดี๋ยวจะไปอ่างเก็บน้ำ
จะดูดน้ำจากอ่างเก็บน้ำนะครับ เอาให้ตาเข้มเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะ
ใช่ไม่ต้องถือกุลละ
เดี๋ยวเครื่องตัวนู้นก็ยังไม่เอาไปจะไหวเลยหนักตัวนู้นนะ
ไหนอะ
ตัวนั้นมอเตอร์
ยังไม่เอาไปหรอเอาแล้วรถเข็น
แล้ว
เอา
อะ
ฮะ
รถเข็น
ปั๊ม2ใบพัดอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวใส่รถไปได้เดี๋ยวรถไปก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปได้ไหม
เปล่ารถเข็นไม่ได้ รถเข็น
โอ้โหงานนี้
รถเข็นเนอะเอารถเข็นไปลากไปฮะ
นั่นสบายก่อน
ได้
1 กิโลเมตรถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึง1 กิโล400 เมตร
เอาละ
สายเนี่ยขึ้นมาถึงบ้านเนี่ยเราไปอ่างเก็บน้ำ400 เมตร
เขายังชั่วได้นึกว่าเดินไปอีก1 กิโล1 กิโลแมวไหม กล้วย
จะง่ายกว่า
มะละกอ เงาะทุเรียน
เครื่องเนี่ย เดี๋ยวเอารถผมไปใส่
เดินลงเนินวิ่งลงเนินแล้ว โอ้ อันนี้มันทุเรียนหรือเงาะวะเนี่ยเธอทุเรียน
ทุเรียนเด็กครับ
อันนี้ทุเรียนเหรอ ต้นทุเรียน อ่ะ เอาปั๊ม2ใบพัดอยู่นี่เองนี่ฮะปั๊ม2ใบพัดส่งน้ำไก่
ดูสภาพ
เอามอเตอร์ 7.5 แรงมาฉุดนะครับ ดูสิว่าจะส่งน้ำไกลได้ขนาดไหนนะครับ ครับ
แต่ลองเก็บเงาะกินก่อนหวานไม่หวาน
เดี๋ยวไปถ่ายกล้องไปก่อน
ออกปีแรก
จะไปอ่างเก็บน้ำครับ
ยกสายก่อน
เดี๋ยวจะให้ดูต้นเงาะ อ๋อนี่พร้อมกินเลยเนี่ย
เงาะเพิ่งออกปีแรกเลยนั่นน่ะ
ออกปีแรกพร้อมกินเลย เปิดซิงใช่ไหม <laughs> นี่เงาะจริงๆนะฮะ เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นเงาะจากต้นนี่นะ เงาะทั้งต้นเลยนะ
ตัวนู้นไหม
แล้วเด็ดกินเลย
มันนี่แค่2 นิ้วหรือ3 นิ้วเนี่ย
เงาะสดๆกรอบมาก
3 นิ้วอะ
ทางไปอ่างเก็บน้ำนะครับ กลางป่าเลยนะครับ นี่เขาเดินท่อมานะครับ โอ้ ความลาดชันนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ มากกว่า30องศาแล้ว ขึ้นหลายขยักมาก มีท่อครับ ระยะทางเนี่ย400เมตร เจ้าของบอก400เมตรนะครับ แล้วก็ลาดชันขึ้นไปนะครับ ตามลำดับ ร่องน้ำ เอาไปไหนวะชาลีอยู่ไหนวะเนี่ย มีไผ่ป่า โอ้เจอแล้ว สะกดรอยมาตามล้อรถนะเนี่ย ถ้าไม่เจอรอยล้อรถนี่หาไม่เจอเนี่ย
นี่จะทำอีก60 ไร่เนี่ย
60ไร่อะ
คูบเนี่ยเดี๋ยวขึ้นน้ำแล้วขึ้นเลยไปดูอ่างเก็บน้ำยาว6 กิโลอ่ะ
โอ้
เนี่ยปลายอ่างอยู่นี้
เป็นอ่างเก็บน้ำยาว6กิโลเหรอ
ใช่
เนี่ยครับเป็นปั๊ม2ใบพัดนะฮะแล้วก็มอเตอร์ 7.5 แรง ที่เคยฉุดท่อพญานาคนั่นแหละ แล้วก็ ปั๊ม3นิ้วชาลีดัดแปลงใบพัดใหม่ จะเอามาลองก่อนนะเอา ให้ดูแล้วกันนะฮะ เป็นอ่างเก็บน้ำเหรอ แสดงว่าหน้าน้ำมาจริงๆนี่ต้องท่วมถึงนี่นะ อ่ะ เนี่ยครับปั๊ม3นิ้วชาลีนะ โมดิฟายใหม่ครับเปลี่ยนใบพัดใหม่ หวังจะส่งน้ำไกลนะครับ แผงทั้งหมด6แผง โมโนนะ6แผงครับ540วัตต์
ไหม
ทีนี้ก็ต่อ ยังไงชาลีขนาดเหมือนเดิมนะ
ทำมันสามสตริงอะ
สามสตริงเหมือนเดิม ก็คืออนุกรมกันก่อน2แผงนะครับ อนุกรม2แผง2แผง2แผง3ชุด3สตริงอ่ะ แล้วทีนี้จะลอง ปั๊ม3นิ้วก่อนใช่ไหม ลองปั๊ม3นิ้วก่อน แล้วอัดเข้ากับท่อนี้ครับท่อ2นิ้วใช่ไหมชลี ท่อเมนเนี่ย
ความสูงประมาณ50องศามั้ง
ความชันน่าจะประมาณ 40-50 องศา ถ้าไล่ไปนะไล่ไปนู้นจนถึงกระต๊อบเมื่อกี้ สวนทุเรียนนะทุเรียน400ต้นรออยู่รอน้ำอยู่ใช่ไหม
แดดกำลังดีเลย
แดดกำลังดี แดดกำลังมา วันนี้ชาลีพาบุกป่า จังหวัดราชบุรี อำเภอปากท่อ เอาให้ดูดให้หมดอ่างไปเลยชาลี จับปลากัน <laughs> เอาปั๊ม2ใบพัดลงนะฮะ โอ้หนักอะดิ
จับอะไรเดี๋ยว
โอ้ชีวิตจริงครับติดตั้งจริง ลอง2อย่างนะครับปั๊ม2ใบพัดนะ แล้วหวังว่าปั๊ม2ใบพัดนะจะส่งน้ำไกลไปถึง 400-500 เมตรนะฮะ ด้วยความชัน 40-50 องศาเนี่ย แล้วก็ปั๊ม3นิ้วด้วยนะครับ
วางวันนี้เลย
เอาลอง2อย่างเลยนะครับวันนี้ อันนี้ พอน้ำ
เนี่ย
แล้วดูน้ำหลากมานี่นะฮะมันจะท่วมถึงนี่ฮะ
บริเวณต้นไม้ตายเนี่ย
ตอนต้นยอดไม้ที่ตายแล้วเนี่ยครับ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำเป็นทุ่นลอยน้ำได้ แล้วก็ยึดไว้ใช่ไหม ไม่ให้มันลอย
ยึดกับต้นไม้
ไปตามน้ำลอยไปที่อ่างเก็บน้ำ 4-5 กิโลไม่ไหวนะ
อ่างเก็บน้ำยางคู่
ยางคู่
ยางคู่ครับ
อ๋อ
มียางคู่เนี่ยมันตำบลยางหักทั้งหมดอะ
อ๋อ
แต่เนี่ยอ่างเก็บน้ำยางคู่
ครับ
ข้างล่างนี่ห้วยสารา
ตำบลยางหักนะแต่ชื่ออ่างเก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำยางคู่นะครับ ไอสายที่ใช้นะครับ สายที่ใช้กับ อันนี้พลังงานโซลาร์เซลล์กับปั๊มโซลาร์เซลล์พวกนี้นะฮะ ควรจะเป็นสายเบอร์6นะครับนี่ สายเบอร์6นะทองแดงเลยนะครับ นี่เบอร์6เนี่ยชาลี ทำไมเปลือกนอกมันดูเล็กๆอ่ะ
มันบาง
ที่เมื่อวานนี่เปลือกใหญ่มากเลย แต่ข้างในนี่คือ นิดเดียว เดี๋ยวจะให้ดูทองแดงก่อนนะครับ
ทองแดงของฮิตาชิ
เนี่ยทองแดงเป็นอย่างนี้นะครับ เส้นเบลเลอร์บาร่าเลยมีกี่เส้นมาเนี่ย เนี่ยทองแดงมานะครับ เป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ มันจะนำกระแสได้ดีกว่านะครับจะนำกระแสไฟได้ดีกว่าครับ
ใส่ไฟเส้นใหญ่ยิ่งดีอ่ะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีจะไม่ร้อนจะไม่ร้อน แล้วก็มอเตอร์ก็จะทำงานไม่หนักด้วยนะ ทอเมนก็2นิ้ว ไปโน่นเลย400 กว่าเมตรนั่นแหละ ในแนวเฉียงเฉียงเอียงเอียงขึ้นไปนะ ไล่ไปเลย15องศา30องศาพอขึ้นเนินฟ้าเข้าไป40-50องศา หัวกะโหลกบานสวิง ปั๊ม3นิ้ว ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ control วางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เอาชลีแดดมา เราเปิดสิเปิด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 หมุนไปที่
เอาเนี่ย
วุบ
สุดโลก
เอา เข้า3นิ้วออก2นิ้วครึ่ง
ใบพัดเทอร์โบ
ใบพัดเทอร์โบ จริงๆเอาใบพัดของอะไรมา
ของมิซู
ใบพัดของมิตซู
3 นิ้ว
ตัวมันเป็นอาราโน่ <laughs> เนี่ย ไปเนี่ยดูซิว่าจะอัดไปได้ไหมเนี่ยอัดเข้าไปเนี่ยจะอัดยังไงชลีเนี่ย
อยู่ท่าได้ไหมครับ
เอากล่อง control ปั๊ม2ใบพัดมาแล้ว
เนี่ยต้องต่อท่อตรงนี้ก่อน
แล้วไงหมุนมาทางนี้อ่ะ
น่า
เอ็นมา โอ้โห
ต่อท่อต้องถอดไอ้ตัวนั้นถอดได้หรือเปล่า
เบนมา เบนมาได้ปะ
ไหน
เบนท่อมาเนี่ย
ได้ถอดได้
ฮะ เดี๋ยวเอาต่อเข้ากับท่อเมนฮะดูซิว่า
ไม่ต้องใช้ไอ้เนี่ยคอม้า
จะไปได้สูง
นั่นเอาตรงนั้นออกนะ
นะ
เนี่ย
แล้วก็ไกลถึง 400เมตรหรือเปล่า
คอม้าทอดมันต้องใช้คอม้าทอดถ้าไม่ออกทอด
เพราะท่อเมนนี่มัน400เมตรว่างั้นนะ
ออกได้พอดีเลย
มันส่งขึ้นไปนะ
จับ
ส่งขึ้นไปแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเลย
เอาเดี๋ยวได้ไปดูขี่มอเตอร์ไซค์ไปดู
มันจะรูดหรือเปล่า
มันแรงนะ
เอาดูซิว่าเอาเปิด
ต้องจับให้แน่นนะอันนี้
ออก รั่ว เอา แดดมาแล้วชลี โอเคเลย พุ่งดี
ของไม่ได้
รอกาว ทากาวกัน นะช่วงที่รอกาว ก็กรอกน้ำไปก่อนนะครับปั๊ม2ใบพัด อ๋อเพิ่งรู้ว่าทางออกมันหลายทางเราก็ไปบุญให้เยอรมันไปเถอะ
เยอรมันที่ไหน
<laughs> ทางออกตรง
เขาเยอรมันบอก
<laughs> ไม่รู้
ดีตรงค่ายอ่ะนะ
ฮะ
ดีตรงค่ายอ่ะ
ไม่รู้นึกว่าของเยอรมัน มาครับนี่ครับ3สายจากมอเตอร์ก็เข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะ3สายนี่แหละเข้าไปเถอะถ้าผิดทางก็สลับสายเอา2เส้นจะมาสลับกันนะครับ ไม่มีหม้อแปลงใช้ control อย่างเดียว
ใช้โซลาร์อย่างเดียว
โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ เท่าไหร่นะ
78 โวลต์
78โวลต์
ถูกไหมเนี่ย ถูกแล้วครับ
หมุนแล้วครับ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  ที่สนิมออกมาเพียบ ทำไมได้แค่นี้นะครับ ฟองฟอดเลย จะคุยได้ไหมอย่างเงี้ย
คนละทางไม่ใช่
ฮะชาลี ไม่เป็นไงชาลี
มันกำลังดูนะ
อ๋อ
เออออกก่อน โอ้มัน น่าจะสกปรกข้างล่างนั่นนะ โดน
มันนาน มันโดนปะวะ
ดูสิมันอ่ะ
อยู่คนอีสานนานเลย
ซอยมาซีอิ๊วมา
เอาใหม่ครับบิดวอลลุ่มมานะครับ ดูดขี้โคลนออกมาแล้ว ดูดขี้โคลนออกมาพุ่งไป ส่งน้ำไกลได้ไหมเอาแรงอีกเอาแรงอีก
เสร็จแล้ว
น้ำใสแล้วสุดแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย หัวทำงานอยู่ที่85 86เห็นหรือเปล่าไม่รู้
เป็น GM นะ50 M อ๋อ
ดูแอมไหมหน่อยมองไม่เห็น50แอม เห็นหรือเปล่า รอต่อเข้าท่อเมนครับ แดดไม่ดีครับเพราะแดดไม่ดีน้ำก็ไม่ค่อยพุ่งนะครับ แต่พอแดดดีแล้วเราก็ร้อน เอาไงดีล่ะเข้ม <laughs> อะไรนะ
เอาซอยมาซีอิ๊วมา
เซิร์ชบาซิลป่ะ
1,900 วัตต์2,000 วัตต์ตอนนี้
2,200 วัตต์75 โวลต์
ปรับให้สุด
26 24 แอมป์ จะเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย
เชื่อมาเอาหมอนมาอยากให้ยุงมา เล่าลี่มา
เนี่ย ปรับให้สุดเนี่ยผมปรับให้สุดเลยนะขึ้นถึง 3,000 วัตต์
แดดหุบอีกแล้ว6แผงนี่ต้องมีถึง 3,000 วัตต์นะท่านดิ
3,000 วัตต์
3,000 กว่า หมุนแบบขี้เกียจนะครับ
ต้องปรับนะแบบนี้เลยต้องปรับอยู่มันเบอร์6เบอร์7พอ
6 ครึ่ง
มันก็อยู่500 วัตต์นั่นเลย
500 กว่าวัตต์เอง ก็ได้แค่นี้แหละครับตามแดดครับแดดหุบมันก็ไม่สูบแล้วครับ ต่อท่อ3 นิ้วดีกว่า ปั๊ม3 นิ้ว modify ใบพัดใหม่นะครับเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับ เอานี่นะ ดูดในท่าตะแคงนะ
เอา
ไม่ใช่ขี้เกียจนะ
มันลุกมันแรง
ส่งน้ำไปดูซิจะไกลถึง400 เมตรได้หรือเปล่าปาชาลี
แดดจอดเลย
อย่าเพิ่งปิดแล้วกัน
ไม่ปิดไม่ปิด
อย่าเพิ่งปิดแล้วกันนะครับ
นี่แหละ
ตอนนี้คือแดดไม่มา แค่44แอมป์เอ้ย44โวลต์เองเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรอันนั้นทำงาน
ปิดไปสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
นะครับ
มา ทีนี้เราตามไปดูกันนะครับ ไป
ไปกับแกขับมอเตอร์ไซค์ไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะตามไปดูนะครับ อย่าปิดจนกว่าผมจะมานะ โอเคเปล่า ห้ามปิดจนกว่าพี่จะมา เดี๋ยวจะไปดูปลายสายนะครับ เนี่ยตามไปนะครับ ขึ้นเนินไปแล้วครับ ท่อส่ง2นิ้วนะครับ ท่อ PE ดูที่ว่า จะถึงปลายสายรดน้ำทุเรียนได้หรือเปล่า เงาะทุเรียนกล้วยส้มรออยู่ เป็นไงถึงไหม
ยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเลยเหรอ ยังเดินทางไม่ถึง
ทางนั้นเยอะมันไปไกล
ไปไกลอ่ะ
ไปลองปิดดูแล้วมันจะถึงยัง
อ๋อ
เดี๋ยวตรงนั้นตรงเมื่อกี้เนี้ย
เหรอ เดี๋ยวตามไปครับปลายสายอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังไม่เจอ
นั่นแหละ สายก็บนบ้านนั่นเลย
บนบ้านเลยเหรอ
ใช่
บนเนินเนี่ยนะ
เดี๋ยวเอาตรงนั้นก่อนตรงต้นจามจุรีนั่นแหละตรงเครื่องอ่ะ ตรง
ตรงนี้มันมาถึงยังเนี่ย
เดี๋ยวไปเปิดตรงนั้นดูก่อน
ยังมาไม่ถึงเลยเนี่ย
ยังไม่ถึง
ยังมาไม่ถึงนี่เลยครับ
มาเรื่อยๆแล้วมาเรื่อยๆต้องบอกว่าเร่ง
เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว ไปครับ
เรื่อยๆอ่ะจะไปนอน
ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า ตามน้ำครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามน้ำนี่เขาเรียกตามน้ำที่แท้จริงนะครับ <laughs> ไปตามน้ำนะครับ ไปตามน้ำนะครับท่อ PE ไปแล้ว
400 เมตร
400 เมตรนะครับ ท่อ PE 2 นิ้ว ไปครับไปครับ โน่นแล้วบนเนินนะครับ มอเตอร์ไซค์น่าจะเร็วกว่าน้ำนะครับ <laughs> ถึงเนินแล้วครับ เนินแล้วครับ
จะมาลงบ่อ
โอ้โหชันเท่าไหร่พี่ชันไปเรื่อยๆ
โน่น
140-50 องศาเอาขึ้นเนินแล้วครับขึ้นเนิน
นี่น้ำมันจะ
อ๋อ
ลงบ่อแล้วก็ขึ้นข้างบน
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำเข้ามาถึงมันจะออกนี้
ดอกนี้ใช่ไหม
ใช่
ให้ผมรอตรงนี้นะ
ออกนี้แหละ
เอาได้ผมรอตรงนี้
เดี๋ยวถ้ามันออกนี้เราก็ปิด
ครับถ้ารอตรงนี้ผมจะปิดตรงนี้นะปิดวาล์วนี้ โอเคครับผมนั่งรอตรงนี้แล้วกัน นี่มอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งลงเนินอย่างนี้นะครับ
น้ำจะลงบ่อ
นี่เนินจริงนะครับเนินจริงนะครับ โอเคผมจะนั่งรอน้ำตรงนี้ อ่ะ
นี่
400 เมตรออกมาแล้วครับโอ้ น้ำแรก
ขึ้นข้างบนด้วยขึ้นข้างบนด้วยแต่ถ้าแรงเราจะปิด
อ๋อปิดข้างบนหน่อย
ข้างบนปิดได้เข่าเนี่ย
ปิดข้างบนนะครับ สร้างแรงดัน ถ้าแดดแรงมันก็จะพุ่งเต็มท่อครับอ้าวเต็มแล้วแดดแรงแล้วโอ
เต็มแล้วลงท่อแล้ว
้อันนี้ก็จะต่อลงนี้ใช่ไหม
นี่ต่อลงท่อนี้
ตรงท่อนี่นะ
ใช่
กักไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กักไว้ตรงร่องนี้ไว้ทิ้ง ทีนี้ ผมจะขึ้นบนเนินนะครับให้พี่เขาปิดวาล์วตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูรถ
ผมจะขึ้นบนเนินแล้วครับ นะครับผมจะวิ่งขึ้นเนินแล้วครับ วิ่งแข่งน้ำ <laughs> เห็นปิดเอาปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว เอารอน้ำรอน้ำไปสาย ตามแดดนะครับ มานี่ โอ้400 เมตรนะครับ ความชันน่าจะโหผมว่าไม่รู้กี่องศาเลยอะ ชัน40-50 องศาเอามาแล้วครับเนี่ย ปลายสายได้เลยครับ โอ้ มาแล้วตรงนี้ สปริงเกอร์นี่เต็มเต็ม ครับ สปริงเกอร์สายแรก3หัว ฮะ สายแรก3หัว ดูสิว่าจะครบทุกหัวไหม อ้าว3อันนี้
เอาน้อยน้อยเอาเนี่ยเหลือน้อย
อันนี้แรงหน่อย สปริงเกอร์น้อยสปริงเกอร์ใหญ่ครับ นี่ฮะต้นทุเรียน หมุนติ้วๆเลย เส้นที่สอง ฮะ เส้นที่สองครับ สองแถวแล้ว ทั้งหมด400ต้นใช่ไหม400นี่ด้วย จะเปิดทีละ20เหรอ หุบ อ๋อปิดแล้วเหรอ ชาลีมาแล้ว ชาลีมาแล้วถามชาลีก่อน
ที่
ชาลีเมื่อกี้สปริงเกอร์มันหยุดไปมันร้อนเกินหรือว่าชาลีทำอะไรมัน
มันดับแล้วเหรอ
ดันมาแล้วเนี่ย
ดันมาแล้วดันมาถึงนี้แล้วเนี่ย
แถวละสี่แถวละห้าเนี่ย
ไม่เมื่อกี้
แดดหุบอ่ะ
สี่ห้าแถว
เบเกอร์มันถิบ เบเกอร์มันแค่30 แอมป์แล้ว
อ๋อ
ต้องต่อตรง มันขึ้นมา35 แอมป์
เบเกอร์ตัด เบเกอร์ตัดครับ ไอ้ตรงนี้เป็นร่องพักน้ำป่ะนะ
ไหน
ตรงเนี้ยร่องเนี้ย
เอาบ่อน้ำครับต้องเอาน้ำไว้ตรงนี้แล้วก็ดูด
โอ้
รถทุเรียน
นะก็ดูดขังไว้ตรงนี้นะ
ให้มอเตอร์ดูดรถทุเรียนเนี่ย
ขังแล้วก็ดูดมารถแถวนี้อีกที
เพราะว่ามัน มันเราไม่มีแรงพอไง
เออ
ไฟฟ้าไปไม่ถึง
เออ
สวมไปเลยลงบ่อ
สวมลงบ่อไปเลยอ่ะ
บอกไปเลย
ถ้าแดดไม่ดีก็ประมาณนี้แหละ
เนี่ยน้ำไหลลงมานี่ไง เนี่ยไหลแล้วไหลแรง
อ๋อ
เฮ้ย
เป็นแอ่งพักน้ำ
ไอ้ทุเรียนน่ะ
แล้วค่อยเอาปั๊มดูดต่อไปอีกทีนึงฮะ
แล้วก็ดูดหมดเลย เนี่ย
อัด
ช่วงใช้กล้วยสองต่อสามต่อเนี่ย
เข้าไป รดน้ำทุเรียนอีกที
น้ำมันเคยขึ้นมาสูงนี้ไหม
นี่ฮะ
โอ้ยหน้าฝนเดี๋ยวน้ำเต็มหมดเลย
นะไหลมาแล้วครับแดดไม่มีนะครับสภาพแดด
ล้นไปนั่นน่ะผมทำบ่อนะน้ำลอยออกไปอ่ะ
เดินทางมาประมาณ400เมตรนะ เพื่อจะมาเก็บตรงนี้นะครับแอ่งนี้นะครับนี่ เจอแล้วครับ นี่ฮะถ้าสภาพแดดไม่แรงครับ ก็มาเก็บน้ำไว้ใน อ่างนี้ก่อนนะครับ แดดหุบเนี่ย ให้มันไหลเก็บ ในอ่างนี้นะครับ แล้วก็เอาปั๊มตัวนั้นดูดขึ้นไปฮะดูดอัดทุเรียนไป ฮะ
เต็มท่อแล้ว
เนี่ย ไปนู่นแล้วครับ ปั๊มสองใบพัดของเราเนี่ย ปั๊มดับเพลิงเราเนี่ย จะได้โชว์ผลงานหรือเปล่า
ฟ้าแบบ
เพราะว่า
เดี๋ยวจะมาแล้วนะ
เมฆตั้งก้อนมาแล้วครับ <laughs> โซล่าเซลล์ลอยน้ำซึ่งยังไม่ได้ลอยนะครับ ฝนตกครับ ฝนตกนะครับ
กล้วยไปกินเปล่า
<laughs> สรุป
พอดีเลยฝน
แล้วสรุปกัน
โอ้พอก่อน
<laughs> สรุปอย่างนี้ นั่งกัน
กินกล้วยไหม
ครับ
เอากล้วยไปกินเลยตัด เดี๋ยวไปเก็บเงาะเดี๋ยวไปเก็บเงาะไปกินกันเดี๋ยวไป
มันมีเลย
เก็บเงาะ เดี๋ยวไปดูเงาะทุ่งทุเรียนเดี๋ยวไปแวะตรงนี้
เหนื่อย พูดไม่ออกเลย สรุปว่าปั๊ม3นิ้วแรงดันสูงของชาลีเนี่ยนะทดลองสำเร็จนะครับส่งน้ำมา ขึ้นเนินมาได้นะครับ ด้วยระยะทาง400เมตรนะ แล้วอัดสปริงเกอร์ได้ประมาณ20หัวนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
แต่มันรั่วนิดนึงแต่ถ้ามันไม่รั่วจะดีมากเลยนะ
ถ้าไม่รู้ได้วัด30 เมตร30หัวแหละ รู้อะไรเจ้า
ดูความลาดชันอย่างนี้นะครับไปนู่นนะครับหุบเขาอะ
นี่ไม่ต่ำกว่านี้น่าจะประมาณสัก40-50สูงความสูงนะ 50 เมตรนะ
ครับมีท่อฮะ
จากข้างล่างลงมาเนี่ย
แต่ว่า ปั๊มแรงดันไอ้ปั๊มสองใบพัด
ฮะ ขึ้น
ปั๊มดับเพลิงอะ
ถ้าปั๊มตรงนี้เนี่ยขึ้นมา
แดดหมด
ไม่ทันครับ
แม่ข้างบนเนี่ยขึ้นมา
ฝนมาซะก่อนไม่ทันแดดนะ ฟ้าร้องคึม เนี่ยฝนกำลังจะตกก็เลยไม่ทันนะ หายเหนื่อยยัง นะสรุปอีกที
ใช่
<laughs> สรุปอีกทีครับ สรุปว่า ปั๊ม3นิ้ว แรงดันสูงนะซึ่งชาลีไปเปลี่ยนใบพัดใหม่นะ สามารถดันน้ำมาไกลถึง400เมตรได้ ด้วยความลาดชันน่าจะ มามันมาตามระดับ15องศา 30 องศา45
40-50 เมตร
50องศาแล้วมั้ง
ห้า
แล้วก็ดันสปริงเกอร์ได้
ประมาณ 50
20-30 หัวได้อยู่นะครับ ทันแดดนะครับแต่ว่าปั๊มดับเพลิงเนี่ยปั๊ม2ใบพัดชาเลีย ไม่ทันแดดนะครับฝนตกซะก่อนครับ ก็ให้พี่เขานะครับให้พี่ ส่งคลิป มาให้ชาลีดูแล้วกันนะครับตอนที่แดดออกนะครับ